เอาละครับก็สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนับช่อง YouTube นับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีนะไปยังเฟซเฟซบุ๊ก ไม่รู้รู้จักยาวครับ ดีอาร์ทีพีไปคิงผักกางมุ้ง ไปคลิปนี้ก็ไปแล้วกันต่อพี่น้อง ยี่สิบปีไร่กับเพลงนี้ น้าพงษ์จัดกันเดียวครับรอบนี้ น้าพงษ์สายโหดครับ นายพงษ์สายจวดกลับมาล้มกันเดียวพี่น้องปกติน้าหมีจะมาล้มด้วยนะ ลงสองกันกับเพลงนี้ โอ้โห น้าหมีไม่รู้ไปไหนพี่น้อง หรือว่ากวาดโผล่ไหมไม่รู้นะ พอรอบนี้มาแต่น้าพงครับ ต้องรีบล้มครับเพลงนี้พี่น้อง เพราะว่า ฝนตกนะจมนะ ไม่ย้อนแรงมาขออภัยพี่น้อง ยังหาแรงไม่ได้ครับ มืดฝนครับ คนแล้วเล่นแน่นอน เฮ้ยโอ้ ไม่เป็นดินนาครับตรงนี้เป็นนาพี่น้องเป็นลุ่มครับ แต่ดูครับดินมันสวยพี่น้อง ออกมาดินปลวกครับ แปลงนี้ยี่สิบสี่ไร่นะพี่น้อง ใกล้จะวัดร้านแล้วครับ ก็แสงอยู่ด้านนี้พี่น้อง อืม รากมันแน่นกับดินมะนาวพี่น้อง เป็นดินนาครับตรงนี้ ไม้ค่อนข้างจะใหญ่ครับ ไรติดต้นเป็นตันนะพี่น้อง ไหนดูครับ ที่แบบที่แบบนี้นี่ประมาทไม่ได้ครับพี่น้องกับหลุมยางนะ เอาละ ลมต้นใหญ่ครับลมต้นใหญ่ โอ้ แน่นครับแน่นตัวนี้ โอ้ แน่นแน่นแน่นพี่น้อง แน่นนี่ถ้าโดนโยกนี่ไม่กี่ทีพี่น้องล้มแน่นอนครับ เราพงตัดรากไปน้อง ตัดรากครับตัดราก ต่อลึกครับออกน้ำเลยพี่น้อง เป็นน้ำแล้วครับเป็นนานะครับตรงนี้ เนี่ยไม้ในนาพี่น้อง ดินมาน้ำครับ โอ้แม่ หลุมยางนี่ลึกครับออกน้ำเลยพี่น้อง ต้องตมครับต้องตม หลุมยางนี่อันตรายครับ จมได้นะ ต้องใส่เกียร์หนึ่งลากเลยนะครับหนักพี่น้อง หนักดินด้วยนะครับ ดินที่ต่อยางนี่น้ำหนักเยอะนะครับ โอ้ แน่นพี่น้องเกี่ยวกับควายครับ แน่นไปน้องก็กลางบอลนี่ เอาละก็ไม่ไปน้องรอบติดรองครับหามุมเกี่ยวไหม โอ้ไปแล้วไปแล้ว ชี้ เนี่ยครับก็จะหามุมล้มนะพี่น้อง ไปครับก็โอเคครับจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดรับไลค์นะกดไลค์กดแชร์ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ